คุณกำลังนั่งทานอาหารเช้าอยู่ในบ้าน เมื่อจู่ๆพื้นดินก็เปิดขึ้น และกลืนบ้านลงไปทั้งหลัง เหลือโอกาสให้คุณวิ่งหนีแค่ไม่กี่วินาที หลุมยุบเกิดขึ้นเมื่อน้ำกัดเซาะชั้นหินใต้ดิน มันอาจเกิดขึ้นได้โดยฉับพลัน หรือค่อยๆก่อตัว และส่งสัญญาณเตือน หลุมยุบยังปล่อยก๊าซพิษออกมาจากใต้พื้นดิน ทำให้เกิดหายนะมากยิ่งขึ้นด้วย บางครั้งแม้แต่เรือขนาดใหญ่ก็จมในทะเลเปิดได้ โดยไร้สาเหตุที่แน่ชัด เหตุผลนั้นมักจะเป็นฟองอากาศมากมายที่ภูเขาไฟใต้น้ำสร้างขึ้น แม้ในขณะที่พวกมันยังสงบอยู่ แหล่งแมกมาธรรมชาติเหล่านี้ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ สองพันหกร้อย เมตร เมื่อพวกมันปะทุก็จะเป็นเหมือนภูเขาไฟบนบก และอาจก่อให้เกิดคลื่นสึนามิที่อันตรายได้ เมื่อกระแสลมและกระแสน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นสัตว์ร้ายพวกมันมีพลังในการเคลื่อนย้ายกำแพงน้ำแข็งที่สูง เก้า เมตรเหนือพื้นดิน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิ เมื่อน้ำแข็งละลาย แต่ยังไม่ละลายหมด ไม่มีอะไรหยุดพลังทำลายล้างของคลื่นสึนามิน้ำแข็งได้ ในช่วงเย็นของฤดูร้อนปี หนึ่งแปดห้าสี่ เรืออเมริกันชื่อ Shooting Star กำลังเดินทางไปอินโดนีเซีย ทันใดนั้นมหาสมุทรตรงหน้าก็เปลี่ยนเป็นสีขาว มันเป็นสัตว์ประหลาดในทะเลลึกลับ หรือทริคของนางเงือกเหรอ กะลาสีขนานนามมันว่าทะเลสีเงิน แสงสีขาวทั้งหมดนั้นเกิดจากแบคทีเรียที่ส่องแสงหลายพันล้านล้านล้านตัวในน้ำ และยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบัน พายุและไซโคลนที่ทรงพลังเปลี่ยนทะเลให้กลายเป็นอ่างน้ำขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยโฟม เมื่อโฟมเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งก็จะปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง โชคดีที่พายุฟองเกิดขึ้นยากมาก พวกมันอาจดูไม่เป็นอันตราย แต่มีพลังในการทำลายทรัพย์สิน ทำให้เกิดน้ำท่วมและฆ่าชีวิต นอกจากนี้ยังพัดเอางูทะเลที่น่ากลัวขึ้นมาบนบกด้วย มันแพร่กระจายในเวลาไม่กี่นาที ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ พร้อมเปลวไฟที่กลืนกินทุกสิ่ง ไฟป่ามีความเร็วได้ถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเป็นภัยธรรมชาติที่น่ากลัวที่สุด ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร ทำให้เกิดมลพิษในอากาศ และทำให้หายใจลำบาก แม้แต่เทคโนโลยีขั้นสูง ก็คาดเดาการเกิดไฟป่าไม่ได้ และการควบคุมก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน ในสถานที่ที่ร้อนและแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ทะเลทรายดานาคิลในแอฟริกา อุณหภูมิมักจะสูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียส ภูมิประเทศแปลกประหลาดนี้มีภูเขาไฟและน้ำพุร้อนที่ยังคุกรุ่นอยู่หลายแห่ง ซึ่งพ่นก๊าซพิษเช่น คลอรีนและกำมะถันออกมา น้ำสีเขียว สีฟ้า และสีเหลืองที่ดูมีชีวิตชีวา คือฝนและน้ำทะเลที่อุ่นขึ้นเพราะแมกมา เดินผิดแค่ก้าวเดียว แล้วคุณจะสลายไม่เหลือซากแน่ เมื่อแผ่นเปลือกโลกที่ประกอบกันเป็นพื้นผิวโลกเกิดการชนปะทะกันคลื่นพลังงานอันทรงพลังจะพุ่งออกมานี่คือสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวหรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พบบ่อยและร้ายแรงที่สุดบนโลกใบนี้แผ่นดินไหวหลายพันครั้งเกิดขึ้นทุกปีและทำให้เกิดคลื่นสึนามิดินถล่มไฟไหม้และความอดอยากจากความเสียหายก็มากมายมหาศาลเสมอ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทะเลทรายนามิบในแอฟริกาตอนใต้แล้วคุณสังเกตเห็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้ทอดตัวยาวเป็นร้อยๆกิโลเมตรรอยวงกลมประหลาดประหลาดบนทรายนี้มีชื่อเรียกกันว่าวงแหวนนางฟ้าเส้นผ่านศูนย์กลางมีตั้งแต่สองไปจนถึงสิบห้าเมตร ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าวงแหวนเหล่านั้นเกิดขึ้นจากปลวกทรายพวกมันขุดหลุมเพื่อกักเก็บน้ำและกินรากไม้ทั้งหมดไปจนไม่มีอะไรเติบโตขึ้นในบริเวณรอบวงนั้นอีกหนึ่งทฤษฎีอ้างว่าทั้งหมดเป็นเพราะรังสีหรือพืชพิษที่ส่งผลต่อทุกสิ่งที่อยู่รอบๆไม่ใช่สายฟ้าแลบทุกชนิดที่จะเกิดขึ้นจากบนท้องฟ้ายังมีปรากฏการณ์ที่หาได้ยากมากอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าสายฟ้าฟาดจากภูเขาไฟ ระหว่างเกิดปรากฏการณ์นี้สายฟ้าไม่ได้เกิดจากก้อนเมฆบนฟ้าแต่เกิดจากภูเขาไฟ ภูเขาไฟซากุระจิมะในญี่ปุ่นคือหนึ่งในภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงของโลกที่ยังคงปะทุอยู่เกือบทุกวันมันจะระเบิดและปล่อยก้อนเมฆสีดำขึ้นสู่อากาศสายฟ้าจึงก่อตัวขึ้นในเมฆเหล่านั้น ระหว่างที่เกิดพายุใดๆผลึกน้ำแข็งจะควบรวมกับสิ่งอื่นๆและเกิดกระแสไฟฟ้านี่คือปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นตามปกติระหว่างเกิดสายฟ้าฟาดจากภูเขาไฟอนุภาคของเถ้าในภูเขาไฟจะควบรวมกันแทนผลึกน้ำแข็ง การเดินทางของเราดำเนินต่อไปบนน้ำเราขึ้นเรือและแล่นออกห่างจากชายฝั่งไปไม่สำคัญว่าจะไปที่ไหนเพราะปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้ทั่วทุกมุมโลก ทะเลเป็นสีใสกระจ่างและสงบนิ่งที่นี่ไม่มีคลื่นลมแต่นั่นอะไรนะคุณได้ยินเสียงฮัมต่ำๆลอยมาภายในไม่กี่วินาทีคลื่นขนาดยักษ์สูงสิบสี่เมตรก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวทะเลอันสงบราบเรียบโชคดีที่เรือของคุณยังลอยอยู่ได้และคลื่นก็หายไปอย่างฉับพลันเหมือนตอนที่มันปรากฏขึ้นคุณเพิ่งรอดชีวิตจากการจู่โจมของคลื่นยักษ์กลางทะเล นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าคลื่นเหล่านั้นปรากฏเมื่อพื้นผิวของกระแสน้ำในทะเลปะทะเข้ากับลมต้านที่รุนแรงอีกส่วนหนึ่งกล่าวว่าเกิดจากการชนกันระหว่างกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นแต่ทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดคือคลื่นนั้นก่อตัวขึ้นจากบางสิ่งที่เรียกว่าจลนศาสตร์การเคลื่อนไหวแบบผีดูดเลือดตามทฤษฎีข้อนี้ภายใต้สภาวะหนึ่งทางธรรมชาติคลื่นมีความสามารถในการแลกเปลี่ยนพลังงานจลนะและในคลื่นทั้งหมดนั้นจะมีอยู่อันหนึ่งที่เป็นผีดูดเลือดซึ่งจะดูดกลืนและสะสมพลังงานจากคลื่นอื่นๆเอาไว้จากนั้นก็ปล่อยออกมารวดเดียวเรื่องนี้ช่วยอธิบายถึงแรงปะทะอันมหาศาลและการหายไปอย่างฉับพลันได้จุดหมายถัดไปของเราคือทะเลทรายอาตากามาทางตอนเหนือของชิลีที่นี่คือหนึ่งในสถานที่ที่แห้งแล้งที่สุดในโลกโดยส่วนใหญ่มีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า สิบห้า มิลลิเมตรต่อปีแต่ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด ปีดอกไม้จะบานที่นี่อย่างไม่มีเหตุผล เรื่องนี้เชื่อมโยงกับปรากฏการณ์เอลนีโญ เมื่ออุณหภูมิในมหาสมุทรอุ่น จะเกิดฝนหรือหิมะบนแผ่นดิน จากนั้นทรายสีเหลืองของทะเลทรายอาตากามา ก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ขาว เขียว และชมพู ดอกไม้จากสายพันธุ์กว่า สองร้อย ชนิดเบ่งบาน แต่ที่น่าประหลาดก็คือ ทะเลทรายนี้จะไม่มีดอกไม้บาน ถ้ามีฝนตกมากเกินไป ย้อนกลับไปที่ออสเตรเลีย เรามาถึงเมืองวักกาวักกาในนิวเซาท์เวลส์ ตอนนี้เป็นเดือนพฤษภาคม ฤดูหนาวของที่นี่จะเริ่มในเดือนถัดไป แต่อุณหภูมิเย็นสบาย หญ้ายังเป็นสีเขียว มีแสงสว่างและแดดสดใส ในระยะไกลๆ คุณจะเห็นทุ่งสีขาวที่ปกคลุมด้วยหิมะ แต่เมื่อคุณเข้าไปใกล้มากขึ้น คุณก็จะรู้ว่านั่นไม่ใช่หิมะเลย แต่เป็นผืนใยแมงมุม และนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติล้วนๆ เป็นสิ่งที่แมงมุมหลายสายพันธุ์ทำ สิ่งที่เรียกว่ายิงใยขึ้นฟ้า พวกมันจะปีนขึ้นไปบนที่สูง อย่างต้นไม้หรือเสาโทรศัพท์ และปล่อยเส้นใยออกมาเป็นสาย สายลมจะสัมผัสใยนั้น และแมงมุมก็จะบินไป แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว แต่ที่นี่มีเป็นล้านล้านตัว คุณจะเห็นแมงมุมฝูงมหึมาอพยพ และเห็นภาพที่ดูเหมือนอะไรสักอย่าง จากฝันที่เลวร้ายที่สุดของคุณเลย เมื่อฝนแมงมุมนี้จบลง ผืนดินก็จะปกคลุมไปด้วยใยแมงมุม ท้องทุ่ง ต้นไม้ รั้ว ทุกอย่างที่อยู่รอบๆ ทั้งหมดนี้ไม่เป็นอันตรายโดยสิ้นเชิงต่อมนุษย์ ถึงมันจะทำให้ไม่สะดวกสบายมากๆก็ตาม เอาล่ะ ขอให้คืนนี้คุณนอนหลับฝันดีนะ
ในปี สองพันสิบแปด น้ำตกในตำนานที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนระหว่างรัฐนิวยอร์กและรัฐออนแทรีโอประเทศแคนาดา ได้ทำให้ทุกคนตกใจ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาถึงเพื่อชื่นชมพลังของน้ำตกนั้น ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าน้ำตกไนแองการากลายเป็นน้ำแข็ง หยดน้ำขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอากาศเหนือน้ำตกไนแองการาเช่นเดียวกับหมอกก่อตัวเป็นน้ำแข็งเหนือกระแสน้ำดังนั้นเมื่อมองไปที่น้ำตกคุณจะคิดว่ามันถูกแช่แข็งอยู่ ในความเป็นจริงน้ำยังคงไหลอยู่ แต่มันไหลอยู่ใต้น้ำแข็ง หากคุณเคยไปเที่ยวหนองน้ำที่นอร์ทแคโรไลนาเมื่อต้นปี สองพันสิบแปด คุณจะไม่มีวันลืมภาพที่คุณได้เห็นเลย ลองนึกภาพบ่อที่เต็มไปด้วยน้ำเย็นและปกคลุมด้วยน้ำแข็งสิ ง่ายใช่ไหมล่ะ แล้วลองนึกภาพปลายจมูกของจระเข้หลายสิบตัวที่โผล่ออกมาจากบ่อน้ำ นิ่งไม่ไหวติง และถูกแช่แข็งอยู่ในน้ำดูสิ แม้ภาพที่เห็นจะดูน่ากลัว แต่พวกจระเข้ยังมีชีวิตอยู่ นั่นเป็นวิธีเฉพาะตัวของจระเข้ในการเอาชีวิตรอดในสภาพอากาศที่หนาวเย็นผิดปกติ เนื่องจากรูจมูกของพวกมันอยู่เหนือน้ำ พวกมันจึงสามารถหายใจได้ ในขณะที่ร่างกายอยู่ในสภาพเหมือนกับการจำศีล ช่วยให้พวกมันสงวนพลังงานและรักษาความอบอุ่นไว้และยังมีชีวิตอยู่ ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบแปด ผู้คนที่มองขึ้นไปบนฟ้าในทางตอนเหนือของรัฐเนวาดา สามารถเห็นเมฆที่หายากและแปลกประหลาดที่สุดนั่นคือเมฆทรงเกือกม้า ถ้าคุณไม่รู้เกี่ยวกับคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของปรากฏการณ์นี้ มันอาจทำให้คุณตกใจและสับสนได้ แม้แต่กับนักสังเกตการท้องฟ้าที่มีประสบการณ์มากก็ตาม แต่นักอุตุนิยมวิทยาหรือว่ากระแสลมทรงเกือกม้านั้น เกิดขึ้นเมื่อเมฆแบนเดินทางผ่านแนวอากาศที่มีอุณหภูมิสูง ไม่เพียงแต่อากาศจะทำให้เกิดรูปทรงเมฆที่น่าประทับใจ แต่ยังทำให้เมฆหมุนไปมาอีกด้วย น่าเสียดายที่เมฆเหล่านี้หายไปอย่างรวดเร็ว และมักปรากฏอยู่เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ในทางกลับกัน คุณไม่ต้องใช้เวลามากในการคิดว่าเมฆนี้มีรูปร่างเป็นอย่างไร ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันสิบแปด ชาวอลาบามาต้องวิ่งหนีจากก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า มันคือพายุลูกเห็บที่เลวร้ายของอลาบามา ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายหลายล้านดอลลาร์ หลังจากพายุลูกเห็บสงบลง มันดูราวกับว่าสถานที่แห่งนี้ถูกทำลายโดยคนป่าเถื่อน หน้าต่างร้านค้าแตกเสียหาย กระจกหน้ารถแตก ป้ายโฆษณาหักและมีรูบนหลังคามากมาย แต่สิ่งที่ทำให้นักวิจัยตื่นเต้นจริงๆ คือลูกเห็บที่พบใกล้เมืองคาลแมน รัฐอลาบามา สิ่งประหลาดที่มีขนาดเท่ากับลูกซอฟต์บอลนี้มีขนาดมากกว่า ห้า นิ้ว และได้สร้างสถิติใหม่ของรัฐนี้ขึ้น ฉันแค่ดีใจที่ไม่ได้อยู่ใต้ลูกเห็บขนาดยักษ์เมื่อมันตกลงมา หากเรากำลังจะพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าฉงนที่สุด มันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงหิมะตกในทะเลทราย ใช่แล้วในฤดูหนาวปี สองพันสิบแปด ผู้ที่อยู่ในทะเลทรายซาฮารา ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่แห้งและร้อนที่สุดในโลก ตื่นขึ้นมาและพบว่ามีหิมะหนาทึบปกคลุมผืนทรายอยู่ ในบางพื้นที่ชั้นของหิมะที่ปกคลุมเนินทรายสูงเกือบถึง สิบห้า นิ้วเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม นักอุตุนิยมวิทยามีคำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นนี้พวกเขากล่าวว่าอากาศที่เย็นจัดรวมกับการหนุนจากพายุที่เกิดล่าสุดทำให้เกิดหิมะตกแทนที่จะเป็นฝน หากเคยมีพายุที่ทำให้การปิกนิกที่วางแผนไว้นานของคุณต้องพังลง ใจเย็นไว้และคิดว่าคุณโชคดีแค่ไหนที่ไม่ได้อยู่ในแคตตัมโบ พายุฟ้าคะนองที่ยาวนานที่สุดในโลก ใจกลางของพายุนี้ซึ่งเกิดขึ้นทุกปีและอยู่เหนือทะเลสาบมาราไกโบ ประเทศเวเนซุเอลา และมันอยู่สูงกว่าพายุฟ้าคะนองปกติทั่วไป ปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้กินเวลานานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ วัน และทำให้เกิดฟ้าผ่าเกือบ สามร้อย ครั้งต่อวัน คุณคงเคยได้ยินคำที่ว่าฟ้าไม่ผ่าที่เดียวกันซ้ำสองครั้งใช่ไหม อืม แต่ดูเหมือนแคตตัมโบจะไม่รู้เกี่ยวกับกฎนี้ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้หยุดยั้งเมฆพายุจากการรวมตัวในสถานที่เดียวกันปีแล้วปีเล่า
ตรงด้านใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก นอกชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาเหนือ จะมีเขตมุดตัวอยู่ มันคือเขตที่มีแผ่นเปลือกโลกสองแผ่นมาบรรจบกัน และมีแผ่นหนึ่งเริ่มโค้งงอจนเลื่อนลงไปด้านล่าง ร่องแคสเคเดียน ยาวตั้งแต่ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนีย ไปจนถึงเกาะแวนคูเวอร์ ในกรณีนี้พื้นมหาสมุทรกำลังถูกบังคับให้ไปอยู่ใต้พื้นดินของอเมริกาเหนือ พื้นขยับประมาณ สี่ เซนติเมตรต่อปี แต่ในตอนนี้ส่วนบนของระดับขยับไม่ได้เลย และแผ่นดินอเมริกาเหนือกำลังถูกบีบอัดอยู่ แรงกดดันยังคงก่อตัวขึ้นเรื่อยๆตรงนั้น และมันจะต้องได้รับการปล่อยตัว มันอาจเกิดขึ้นในรูปแบบของแผ่นดินไหว เก้า แมกนิจูด มันอาจทำให้ชายฝั่งจมลง สอง เมตร และอาจทำให้แผ่นดินเคลื่อนที่ไปด้านข้าง และหลังจากที่แผ่นดินไหวจบลง ชายฝั่งก็อาจต้องเจอกับสึนามิ คล้ายๆกับคลื่นที่ไปกระทบญี่ปุ่นในปีคศ สองพันสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์คำนวณไว้ว่าใน หนึ่งหมื่น ปีที่ผ่านมาพื้นที่ตรงนี้เคยเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ สี่สิบเอ็ด ครั้ง การสั่นสะเทือนขนาด เก้า แมกนิจูดครั้งสุดท้าย เกิดขึ้นในเดือนมกราคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามีโอกาส สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดการสั่นสะเทือนขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง แมกนิจูด ในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า หนึ่งในเปลวสุริยะที่เลวร้ายที่สุดที่เคยถูกบันทึก เกิดขึ้นตอนที่อารยธรรมของพวกเราไม่ได้มีความเสี่ยงต่อพลังของดวงอาทิตย์เลย มันเป็นที่รู้จักในชื่อว่า Carrington Event มันเกิดขึ้นในเดือนกันยายนปีคศ หนึ่งแปดห้าเก้า ช่วงเวลาก่อนจะมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัย คลื่นพลาสมาและคลื่นสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ ถูกพัดผ่านชั้นแม่เหล็กที่ป้องกันของโลก มันทำให้เกิดพายุสุริยะขนาดมหึมา มันทำให้มีแสงออโรราเข้มข้นซึ่งส่องสว่างไปทั่วท้องฟ้า แต่นอกเหนือจากแสงไฟที่สวยงามแล้ว กระแสไฟฟ้าแรงกล้าที่มาพร้อมกับพายุลูกนี้ ก็มีผลกระทบที่สำคัญสำคัญเหมือนกันนะ ระบบสื่อสารทางโทรเลขทั้งในยุโรปและอเมริกาเหนือใช้งานไม่ได้เลย ไฟลุกโชนขึ้น และแหล่งจ่ายไฟที่ถูกตัดการเชื่อมต่อ ส่งข้อความอันน่าขนลุกอยู่ตลอดเวลา ในปีคศ หนึ่งเก้าแปดเก้า พายุสุริยะที่ไม่ดีอีกลูกหนึ่ง ก็พุ่งชนโลกอีกครั้ง ผลลัพธ์ที่รุนแรงที่สุดถูกพบในคิวเบก ประเทศแคนาดา กริดไฟฟ้าไม่สามารถทำงานได้เลย และผู้คน หก ล้านคนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ เนื่องจากว่าเปลวสุริยะเกิดขึ้นบ่อย นักวิทยาศาสตร์บางคนเลยทำนายว่า พายุอันทรงพลังอีกลูกหนึ่งจะเกิดขึ้นในไม่ช้า พวกเขาตั้งชื่อมันว่า The Big One พายุสุริยะขนาดใหญ่แบบนี้จะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในทุกๆ ห้าร้อย ปีเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันจะมีพลังมากพอที่จะทำให้ระบบไฟฟ้าและการสื่อสารทั่วโลกใช้งานไม่ได้เลย เป็นเวลาหลายวัน หลายเดือน หรืออาจจะหลายปี